เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือน เพื่อนในบ้าน จากวัดใหม่เจริญพร เสียงแหบๆ <laughs> ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อวานนี้พูดเลยเถิดไปหน่อย ก็พูดด้วยความห่วงใยนั่นแหละ พูดด้วยความปรารถนาดีนั่นแหละ เพราะว่า ภัยพิบัติ มันเกิดขึ้น ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็สองรูปแบบ รูปแบบหนึ่งคือน้ำ รูปแบบหนึ่งคือการทำสงคราม เรียกว่าสงครามได้ไหม เรียกว่าสงครามได้ไหม เอาละเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับเขา <laughs> อะไรขึ้นมาเนี่ย เออ ใช้โทรศัพท์มาหลายปีแล้วนะ แต่ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง เทคโนโลยีของเขาเลยเขาล้ำหน้าเราก็เรียนรู้ตามไม่ทัน ทันบ้างไม่ทันบ้าง <laughs> ก็เอาเท่าที่ทำได้นะเอาเท่าที่ทำได้ แต่ส่วนมากแล้ว YouTube เขาก็จะปรับให้เองนั่นแหละ อันไหนมันนั่น <laughs> YouTube เขาก็คงจะรู้แล้วโอ้โหเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย <laughs> อะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้เรื่องเงี้ยนะ YouTube ก็คงจะปรับ แต่งให้เองนั่นแหละ มันมี หลายแอปหลายอะไรก็เดี๋ยว YouTube เขาก็จัดการให้เองแหละ <laughs> แอปต่างๆเนี่ยอาตมาก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้โหลดเข้ามาใช้นะ มันมีอยู่ ให้ใช้อยู่เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นมี Google มี YouTube มี Facebook เท่านั้นน่ะ TikTok อาตมาก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เรียน เอาอีกแล้วแชร์ไปอีกแล้ว <laughs> อ่ะคราวนี้ก็มาเข้าเรื่องของเราสักทีนะ ทรงแสดงปาฏิหาริย์เองเลยคราวเนี้ยนะ โอ้โห ทรงแสดงปาฏิหาริย์อยู่บนต้น คันธาพฤกษ์ ก็คือต้นมะม่วงที่พระองค์ทรง ให้ นายนายคันธพฤกษ์เนี่ยเป็นคนหย่อนเมล็ดลงไป ในดินในหลุมแล้วก็กลบแล้วก็ใช้น้ำพระหัตถ์ล้างลงไป ต้นมะม่วงพลุ่งพรวดขึ้นมาเลยพรึบมีลูกมีผลสุกเต็มเลยนะ เอามหาชนก็เก็บกินกันได้ตามสบายด้วยความอร่อยอร่อย ด้วยรสชาติมะมะม่วงนี่รสชาติอร่อยนะเนี่ยรสชาติอร่อยมาก แล้วหลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ เปิดโอกาสให้ กับสาวกทั้งหลายได้แสดงแต่ว่าก็ไม่ทรงอนุญาต ในที่สุดพระองค์ก็แสดงแสดงฤทธิปาฏิหาริย์เอง โดยการขึ้นไปนั่ง ยัง ยังยังยังไม่ได้ขึ้นไปนั่ง โดยการใช้ โดยการใช้ ภูเขาสิเนรุราชนี่มาเรียงกันเลย มาเรียงกันเลย เรียงกัน ยาวประมาณเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ทรายแก้วใต้มหาสมุทร มาปูลาดบน บนเขา สิเนรุราชเนี่ยเอาเขาสิเนรุราชนี่เป็น เป็นเสารองรับ เมล็ดทราย เพื่อที่จะเดินจงกรม โอ้เนี่ยขนาดนั้นนะ เอาเล่าคร่าวๆกันแล้วกันเพราะพระองค์แสดง แสดงโดยอเนกปริยายมากมายมาก เอื้อมมือไปจับ ดวงอาทิตย์ลูบเล่น <laughs> เอื้อมมือไปจับดวงอาทิตย์เอื้อมมือไปจับดวงจันทร์ลูบเล่น เฉยเลยนะ เอา ดวงอาทิตย์ทั้งหมื่นจักรวาลเนี่ย ดวงอาทิตย์ไม่ได้มีดวงเดียวนะอย่างที่เราเข้าใจเห็นนี่นะในจักรวาลนี้มีดวงอาทิตย์หลายดวงหลายหมื่นดวง แต่เท่าที่เราเห็นเราได้อาศัยเราได้ใช้อยู่ในโลกนี้ก็มีอยู่ดวงเดียวแต่นอกเหนือจากนั้นยังมีอีก เอามา เสร็จแล้ว พระองค์ก็แสดง ยมกปาฏิหาริย์ก็คือแสดงเป็นคู่คู่เดินจงกรมก็เดินเป็นคู่ ในท่าประทับนั่งก็นั่งเป็นคู่คู่ ในท่า สายญาติก็สายญาติเป็นคู่คู่ แล้วก็มีการ สนทนาธรรมกันเอง ระหว่างพระพุทธองค์รูปหนึ่งกับอีกพระพุทธองค์อีกรูปหนึ่งแต่องค์เดียวกันนั่นแหละเนี่ย สนทนาธรรมถามปัญหากันเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วก็ เหยียดเท้าลงมา ที่ต้นคันธาพฤกษ์ลงมาประทับนั่งอยู่ อ่า อ่าโพอ่าที่รัตนบัลลังก์บนยอด ต้นมะม่วงนั้น เมื่อแสดงยมกปาฏิหาริย์เสร็จแล้วก็ใคร่ครวญครุ่นคิดอยู่ในใจว่าเอ ว่า ธรรมเนียมประเพณีของ พระพุทธรูปพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยหลังจากที่แสดง ธรรม แสดงปาฏิหาริย์ยมกแล้วเนี่ย ไป ยังไปณสถานที่ใดต่อก็ใช้ อตีตังสยานใคร่ครวญดูอ๋อ หลังจากที่ ได้แสดงยมกปาฏิหาริย์เสร็จแล้วก็จะเสด็จขึ้นไป ทุกๆพระองค์ ก็แสดงขึ้นไปโปรดพุทธมารดาบนดาวดึงส์ บนดาวดึงส์โน่น พระพุทธองค์ก็ คิดได้ดังนั้นก็ลุก ขึ้นจาก รัตนบารัตนบัลลังก์บนยอด ต้นมะม่วงนั้น ยกขาเท้าขวาเหยียบที่กิ่งหนึ่งครั้งหนึ่งก้าวแล้วเนี่ยนี่หนึ่งก้าว ส่วนภูเขานั้นก็ ภูเขาสิริคันธร เอ่อก็ทั้งสองลูกแหละมีทั้งสองลูก ก็บอกโอ้พระพุทธองค์อย่าอย่า อย่า ต้องลำบากพระวรกายเลย จงเหยียบมาที่เขาเรานี่แล้วเถิด แล้วก็ลู เขาลงมารองรับพระบาทตั้งสูงตั้งงานขึ้นไปนี่เป็นก้าวที่สองนะ นี่เป็นก้าวที่สอง ก้าวที่สามเขาอีกอะนะ มีมีชื่อเขาอะไรมั่งจำไม่ได้มีเขาอีกมารองรับอีก สามก้าว ถึง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลย ประมาณหกสิบแปดโยชน์นะประมาณหกสิบแปดโยชน์ ตรงไหนล่ะ หกสิบแปดโยชน์ ก็แสดงว่า สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยอยู่ห่างจากโลกเราเนี่ย แค่หกสิบแปดโยชน์นะ <laughs> เออนี่ไงหกสิบแปดโยชน์ หกสิบแปดโยชน์นี่ ถ้าเรามองเครื่องบินเนี่ย ประมาณเท่าไหร่สูงกว่าก้อนเมฆเนี่ย กี่โยชน์เออ กี่โยชน์อ่ะ สองคืบเป็นหนึ่งศอกสี่ศอกเป็นหนึ่งวายี่สิบวาเป็นหนึ่งเส้น สองร้อยห้าสิบเส้นเป็นหนึ่งโยชน์อย่างนี้หรือเปล่า <laughs> เอาก็ลองไปคำนวณดูกันเอาเองนะ เสร็จแล้วก็ ถึงดาวดึงส์ก็ไปประทับนั่งอยู่ อ่าณ กำพลศิลาอาสน์ ใต้ต้นปริฉัตรนั้น แต่เรามองไม่เห็นนะสวรรค์นะเพราะเขาเป็นของทิพย์ ของทิพย์ กายทิพย์ มีคนเห็น อยู่คนเดียวก็คือ หลวงพ่อแดงวัดภูม่านฟ้านั่นแหละที่เห็นนะ นอกนั้นถ้าเขาไม่เห็นจ้างก็ไม่เห็น ถ้าเขาจะให้เห็นเขาก็ให้เห็น คนใดที่มีโอกาสวาสนาที่เขาให้เห็นได้ก็ ก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญตัวบุญตาได้เห็นเทวดาบ้างเห็นนางฟ้าบ้างนะ เสร็จแล้วก็ นั่งอยู่บนกำพลศิลาอาสน์นั้น ฝ่ายพระอินทร์ผู้จอมเทพ แห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ได้แลเห็นก็โอ้โห พระศาสดามา นั่งอยู่ที่ กำพลศิลาอาสน์ใต้ต้น ปริฉัตรมหาธงชัยของดาวของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้แล้ว มีความงดงามยิ่งนัก ก็เรียกร้องเป่าประกาศไปแก่ หมู่เทพเทวดาทั้งหลายทั้งหมื่นจักรวาลเสียงนั้นดังก้องบริท่านทั้งหลายจงมารวมประชุมสโมสรกันณที่นี่เถิด บัดนี้พระศาสดาจารย์ได้มาประทับนั่งอยู่ที่นี่แล้วอย่างนี้นะ เสียงนั้นก็ดังก้องคือมันมีฤทธิ์อะนะฤทธิ์ มันเป็นอจินไตยไม่ต้องใช้เครื่องขยายเครื่องขยายนี่ก็คงไม่ถึงหนึ่งถึงหมื่นจักรวาลนะนะ แต่นี่เป็นเป็นฤทธิ์ของของเทพอ่ะ อ้าววันนี้ก็สิบเอ็ดนาทีเข้าไปแล้วก็ยังไม่ทันได้ พบกับพุทธมารดา ตั้งใจจะไปเทศโปรดพุทธมารดานั่นแหละ แต่ว่ายังไม่ทันได้พบ เอาไว้ตอนพบเนี่ยจะเป็นยังไงจะมีเหตุการณ์อะไรอย่างไรมีความรู้สึกกันอย่างไรเอาไว้คอยพบกันในวันในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร